สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทรายจะมาสอนเรื่องการคูณพหุนามนะคะ ก่อนอื่นเราจะไปทบทวนการคูณกันก่อน สิ่งที่ต้องระวังคือการคูณเวลาที่มีจำนวนลบอยู่ด้วย นั่นก็คือถ้าคูณหรือจะเป็นการหาร ที่มีจำนวนลบคี่ตัวคำตอบจะเป็นลบ และถ้าคูณหรือหารจำนวนลบคู่ตัวคำตอบจะเป็นบวก คี่ตัวก็หมายถึง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ตัวไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคู่ตัวก็คือ ศูนย์ ตัว สอง ตัว สี่ ตัว หก ตัว แปด ตัวไปเรื่อยๆนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ลบหนึ่งคูณลบหนึ่ง เรานับลบได้กี่ตัวคะ สองตัว เรานับลบได้สองตัว สอง คือเลขคู่ ดังนั้นคำตอบจะเป็นบวก ซึ่งเราไม่นิยมเขียนเครื่องหมายบวกหน้าคำตอบนะคะ แล้วค่อยนำเลขไปคูณกัน หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้ หนึ่ง ต่อไป นับว่ามีจำนวนลบกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม ถ้าสามตัวก็แปลว่ามีคี่ตัว ดังนั้นคำตอบจะต้องติดลบ หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง ดังนั้นคำตอบคือลบหนึ่ง ต่อไปนับจำนวนลบได้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นับได้สี่ตัว สี่เป็นเลขคู่ แสดงว่าคำตอบจะต้องเป็นบวก ซึ่งครูจะไม่เขียนเครื่องหมาย และหนึ่ง ไม่ว่าหนึ่งจะคูณกันกี่ตัวก็ตามจะตอบหนึ่ง ซึ่งเป็นบวกนะคะ ต่อไป นับว่ามีจำนวนลบกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีจำนวนลบห้าตัว ซึ่งเป็นเลขคี่ แสดงว่าคำตอบเราจะต้องติดลบ และหนึ่งคูณกันกี่ตัวก็ตามคำตอบก็จะเป็นหนึ่ง ต่อไป นับว่ามีลบกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีลบทั้งหมดเก้าตัว ซึ่งเก้าเป็นเลขคี่ นั่นคือคำตอบเราจะต้องติดลบ หนึ่งคูณกันกี่ตัวก็ตามคำตอบก็จะตอบหนึ่ง โอเคไหมคะ เราเช็คเครื่องหมายก่อน นั่นก็คือนับว่ามีจำนวนลบกี่ตัว ถ้าคี่ตัวคำตอบจะต้องติดลบ ถ้าคู่ตัวคำตอบจะเป็นบวก เรามาดูแบบที่ไม่ใช่เลขหนึ่งกันบ้างนะคะ เช็คก่อนว่าคำตอบเราจะติดลบหรือเป็นบวก มีจำนวนลบอยู่หนึ่งตัว ซึ่งหนึ่งเป็นเลขคี่ ดังนั้นคำตอบจะต้องติดลบ มีลบอยู่สองตัวเป็นเลขคู่ แสดงว่าคำตอบเราจะเป็นบวกซึ่งไม่เขียนเครื่องหมายนะ และแบบนี้ไม่มีจำนวนลบคูณกันเลย มีแต่จำนวนบวกคูณกัน หมายถึงว่ามีศูนย์ตัวหรือซึ่งศูนย์ก็จัดเป็นจำนวนคู่นะคำตอบเราก็จะเป็นบวก ข้อนี้มีลบทั้งหมดสามตัว สามเป็นเลขคี่ดังนั้นคำตอบเราจะติดลบ ต่อไปเราก็เอาเลขไปคูณกันตามปกติ ข้อนี้ตอบลบนะสองคูณสามเป็นหกก็ตอบลบหก ข้อนี้เราจะตอบเป็นบวกเราก็คูณเลขกันเลยสองคูณสี่เป็นแปด แปด ห้า สี่สิบเราก็ตอบสี่สิบ ไปเลยทั้งๆที่ในการคูณมีเครื่องหมายลบแต่คำตอบเราตอบเป็นบวกเพราะเรานับแล้วว่ามีคู่ตัวห้าคูณสามเป็นสิบห้า สิบห้าคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบต่อไปข้อนี้คำตอบจะต้องติดลบแปด ห้า สี่สิบ สี่สิบคูณสองเป็นแปดสิบเราก็จะตอบลบแปดสิบเห็นไหมคะเมื่อเราเช็คเครื่องหมายแล้วเราก็ค่อยคูณตัวเลขที่เห็นตามปกติต่อไปเรามาดูการคูณพหุนามกันเลยดีกว่านั่นก็คือการคูณที่มีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวแปรต่างๆเรามาเช็คเครื่องหมายกันก่อนเลยนะคะ ข้อหนึ่งมีลบอยู่หนึ่งตัวมีลบขี้ตัวคำตอบก็จะติดลบ ข้อสอง สองเอกนามนี้คูณกันอยู่แต่มีหนึ่งเอกนามที่ติดลบคำตอบก็จะติดลบ ข้อสามมีเอกนามที่ติดลบสองเอกนามซึ่งเป็นเลขคู่นั้นคำตอบเราจะเป็นบวก ซึ่งเราจะไม่เขียนเครื่องหมายนะคะ ข้อสี่มีหนึ่งเอกนามที่ติดลบคำตอบเราก็จะติดลบข้อห้ามีสองเอกนามที่ติดลบดังนั้นคำตอบเราจะเป็นบวก ข้อหกมีหนึ่งเอกนามที่ติดลบและคำตอบเราก็จะติดลบสำหรับข้อหนึ่งตัวเลขที่จะนำไปคูณกันมีห้ากับสอง ห้าคูณสองได้สิบซึ่ง x มีตัวเดียวเราก็จะเขียน x ไปเลย ข้อสองตัวเลขที่เห็นมีสามกับสอง สามคูณสองได้หกและมี y ตัวเดียวเราก็จะเขียน y ไปเลย ข้อสามคำตอบจะเป็นบวกนะคะสามคูณสี่เป็นสิบสองมี x หนึ่งตัวมี y หนึ่งตัวเราก็จะเขียนเรียงกันไปเลย ข้อสี่คำตอบจะติดลบแล้วก็นำเลขไปคูณกันหกคูณห้าได้สามสิบมี m หนึ่งตัวเราก็เขียนมี n กำลังสองเราก็จะเขียนเรียงไปเลย ข้อห้า คำตอบจะเป็นบวก ห้าคูณเก้าได้ สี่สิบห้า ตรงนี้มี a กำลังสองและ a กำลังสาม จริงๆแล้ว a กำลังสองนั่นก็คือมี a คูณกันสองตัว และ a กำลังสามนั่นก็คือมี a คูณกันสามตัว นั่นหมายถึงว่ามี a ทั้งหมดห้าตัว เราก็จะตอบ a ยกกำลังห้า เพราะมี a คูณกันอยู่ห้าตัว หรือเราจะนึกย้อนไปถึงการคูณของเลขยกกำลังที่เราเรียนมาแล้ว นั่นก็คือฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังไปบวกกัน ฐานคือ a ที่เหมือนกัน นำ m ไปบวกกับ n สำหรับข้อห้าก็คือ a กำลังสองคูณกับ a กำลังสามฐานเหมือนกันใช่ไหมคะ เราก็จะเขียน a ยกกำลังสองบวกสามก็จะได้ a ยกกำลังห้า อันนี้จะเป็นสูตรเดิมที่เราเรียนในบทที่แล้วนะคะ หรือเราจะมองง่ายๆเลยก็ได้ว่าตรงนี้มี a สองตัว ตรงนี้มี a สามตัว รวมกันเป็นห้าตัว ต่อไปข้อหก คำตอบจะต้องติดลบ สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ a ตรงนี้มีห้า a ตรงนี้มีสอง ห้าบวกสองเป็นเจ็ด ดังนั้น a ยกกำลังเจ็ด b ตรงนี้มีกี่ตัวคะ หนึ่ง b ตรงนี้มีหนึ่งตัว b ตรงนี้มีแปดตัว รวม b เป็นเก้า นั้นก็จะเป็น b ยกกำลังเก้า เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ เรามาดูการคูณแบบที่เป็นเอกนามกับเอกนามนะคะ ครูจะพานักเรียนเช็คเครื่องหมายทั้งสิบข้อก่อนเลยนะคะ ว่าแต่ละข้อคำตอบจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ข้อหนึ่ง ไม่มีจำนวนไหนเป็นลบเลย นั่นก็คือมีอยู่ศูนย์ตัวใช่ไหม และคำตอบเราจะเป็นบวก ข้อสอง มีลบอยู่สองตัว ซึ่งสองเป็นเลขคู่ ดังนั้นคำตอบเราจะเป็นบวก ซึ่งก็จะไม่เขียนเครื่องหมาย ข้อสาม ไม่มีจำนวนลบเลยก็คือศูนย์ ศูนย์เป็นเลขคู่คำตอบเราก็จะเป็นบวก ข้อสี่ก็เช่นกัน ไม่มีจำนวนใดเป็นลบเลย คำตอบเราก็จะเป็นบวก ส่วนข้อห้า มีลบอยู่หนึ่งตัว นั่นก็คือหนึ่งเป็นเลขคี่ งั้นคำตอบเราจะติดลบ ข้อหก มีลบอยู่หนึ่งตัว ดังนั้นคำตอบจะต้องติดลบ ข้อเจ็ด เราเห็นลบอยู่สองตัว ซึ่งสองเป็นเลขคู่ คำตอบเราจะต้องเป็นบวก ข้อแปด มีลบอยู่สองตัว ดังนั้นสองเป็นเลขคู่คำตอบเราก็จะต้องเป็นบวก และข้อเก้า เราเห็นลบอยู่หนึ่งตัว หนึ่งเป็นเลขคี่ ดังนั้นคำตอบเราจะต้อง ติดลบ และข้อสิบ มีอยู่หนึ่งตัว คำตอบก็จะต้อง ติดลบ เมื่อเราแน่ใจว่าแต่ละข้อคำตอบจะเป็นบวกหรือลบ ต่อไปเราก็จะนำตัวเลขและตัวแปรไปคูณกันนะคะ มาดูกันที่ข้อหนึ่ง ตัวเลขที่เห็นมีสามคูณหก ได้สิบแปดและ x มีตัวเดียวก็เขียน x ไปเลย นั่นหมายถึง x ยกกำลังหนึ่งเนาะ แต่เราไม่นิยมเขียน ข้อสอง คำตอบจะต้องเป็นบวกเนาะ สี่คูณห้า ได้ยี่สิบ a มีกี่ตัว a ตรงนี้ไม่เห็นเลขยกกำลัง a มีหนึ่ง a มีหนึ่ง รวมกันเป็นกี่ตัวคะ สอง ดังนั้นจะตอบ a ยกกำลังสอง b ตรงนี้มีหนึ่งตัว เราจะไม่นิยมเขียนเลขยกกำลังหนึ่งนะคะ แต่เราต้องรู้ว่ามี b หนึ่งตัว มี x หนึ่งตัว ข้อสาม เจ็ดคูณสิบเอ็ดได้ เจ็ดสิบเจ็ด a ตรงนี้สอง a ตรงนี้หนึ่งก็จะได้ a ยกกำลังสาม นั่นก็คือจะมี a สามตัว และ b มีตัวเดียวก็เขียน b ตัวเดียวไปเลย ข้อสี่ ศูนย์คูณสิบแปด ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ เมื่อศูนย์คูณสิบแปดได้ศูนย์ จะไปคูณ x ไปคูณ y ไปคูณ z ยังไงคำตอบก็จะตอบศูนย์ ข้อห้า เราไม่เห็นตัวเลข แต่จริงๆเราต้องรู้ว่าค่าคงที่คือเลขหนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง เมื่อหนึ่งอยู่หน้าตัวแปรเราก็จะไม่เขียน x มีกี่ตัวคะ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง x มีสอง y ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง y รวมกันเป็นสองตัวก็จะตอบ y กำลังสอง ข้อหก เก้าคูณกับห้าได้สี่สิบห้า a มี ตรงนี้สี่ ตรงนี้หนึ่ง a รวมกันเป็นห้าตัวก็ตอบ a กำลังห้า b ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สี่ b รวมกันเป็นห้าตัว ตอบ b กำลังห้า ข้อเจ็ด ตัวเลขมีสอง สี่ แล้วก็สาม สองคูณสี่เป็นแปด แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ a มีทั้งหมดกี่ตัว a ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกสอง ชุดนี้ไม่มี a นะคะ ก็จะได้ a ยกกำลังสาม ต่อไป b ตรงนี้หนึ่ง b ตรงนี้หนึ่ง และตรงนี้อีกสอง b รวมกันทั้งหมดเป็นสี่ตัวก็จะตอบ b ยกกำลังสี่ ต่อไป c c ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง c มีสองตัวก็จะตอบ c ยกกำลังสอง ข้อแปด ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบคูณสามเป็นสามสิบ m มีกี่ตัว ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกสอง แล้วก็ตรงนี้สาม รวมมี m ทั้งหมดหกตัว เราก็จะตอบ m ยกกำลังหก n มีตรงนี้สอง ตรงนี้สาม n เราก็จะรวมเป็นห้า ดังนั้นจะตอบ n ยกกำลังห้า ข้อเก้ามีสามส่วนสี่คูณกับแปดส่วนเก้า ซึ่งเราจะต้องตัดเศษกับส่วน ใช้แม่สาม สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สาม เก้า แล้วก็ใช้แม่สี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สอง แปด และเศษที่เหลือก็คือสองส่วนสาม แล้วก็มาเช็คตัวอักษรภาษาอังกฤษ มี x ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกสอง x ก็จะเป็นสามตัว ตอบ x ยกกำลังสาม y มีแค่ตัวเดียว เราก็จะเขียน y เฉยๆ z มีแค่ตัวเดียว เราก็จะเขียน z เฉยๆ ก็จะตอบลบสองส่วนสาม x ยกกำลังสอง y z ข้อสิบก็จะมีห้าส่วนเจ็ดคูณกับยี่สิบเอ็ดส่วนสี่สิบห้า ตัดเศษกับส่วนโดยใช้แม่ห้า ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า และใช้แม่เจ็ด เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เราจะเห็นว่าเศษจะเป็นสาม ส่วนจะเป็นเก้า ซึ่งสามกับเก้าตัดกันได้อีกนะคะ โดยใช้แม่สาม นั่นก็คือสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สาม เก้า แล้วก็เช็คตัวอักษรภาษาอังกฤษ มี x ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง ก็จะมี x ทั้งหมดสองตัว ก็จะตอบ x ยกกำลังสอง y ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สอง y รวมเป็นสามตัว ก็จะตอบ y กำลังสาม z ตรงนี้หนึ่ง ตัวนี้อีกสาม รวมเป็นสี่ ก็จะตอบ z ยกกำลังสี่ ตอบลบหนึ่งส่วนสาม x กำลังสอง y กำลังสาม z ยกกำลังสี่ พอได้ไหมคะ ขั้นแรกเราก็จะเช็คเครื่องหมายก่อน ถ้าในการคูณมันมีลบอยู่ที่ตัวคำตอบเราจะติดลบ แต่ถ้าในการคูณมีลบอยู่คู่ตัวคำตอบเราก็จะเป็นบวก เราก็นำตัวเลขไปคูณกันตามปกติ ถ้ามีตัวอักษรภาษาอังกฤษเหมือนกัน เราก็เพียงแค่นับว่ามีกี่ตัว และก็ตอบได้เลย ง่ายไหมคะ ต่อไปเรามาดูการคูณเอกนามกับพหุนามที่ไม่ใช่เอกนาม จริงๆแล้วอะไรที่เป็นเอกนามก็เป็นพหุนามด้วย ดังนั้นถ้าเขาพูดว่าไม่ใช่เอกนาม ก็หมายถึงว่าเป็นพหุนามที่มีเอกนามอยู่หลายพจน์ ข้อหนึ่ง เอกนามที่ว่าก็คือเลขสองตัวเดียวนี่แหละ เราจะต้องนำเลขสองคูณกับพหุนามชุดนี้ที่อยู่ในวงเล็บ ซึ่งพหุนามนี้มีอยู่สองพจน์ สองต้องคูณกับทั้งสองพจน์ นำสองไปคูณกับ a กำลังสอง แล้วก็นำสองไปคูณกับ สาม บี และเครื่องหมายลบตรงนี้จะเป็นการดำเนินการที่อยู่ตรงกลางระหว่างการคูณนะคะ นำสองไปคูณกับ a กำลังสอง สองคูณ a กำลังสองก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปนำสองไปคูณกับ สาม บี ที่อยู่ข้างหลัง จะเห็นได้ว่าเป็นการคูณที่มีอยู่สองกลุ่ม ซึ่งมีเครื่องหมายคั่นกลางคือเครื่องหมายลบเหมือนกันนะคะ และแต่ละกลุ่มก็จะเป็นเอกนามคูณกับเอกนาม กลุ่มนี้มีเลขสองอยู่ตัวเดียว แล้วก็จะเขียนสองลงไปเลย แล้วก็มี a อยู่สองตัว ก็เขียนไปเลยว่าเป็น a กำลังสอง เหมือนเดิม ลบกับอีกกลุ่ม ซึ่งมีเลขสองและเลขสาม สองคูณสามเป็นหก และมี b อยู่ตัวเดียว แล้วก็เขียน b ตัวเดียวเลย นั้นคำตอบก็จะตอบ สอง a กำลังสองลบ หก b ต่อไปมาดูกันที่ข้อสองนะคะ เราจะนำ เก้า x ไปคูณกับพหุนามชุดหลังที่มีอยู่สองพจน์ ก็จะได้ชุดแรก เก้า x คูณ สิบสอง เอ็กซ์ วาย คั่นด้วยเครื่องหมายบวกเหมือนกันกับโจทย์เลยนะคะ ชุดสองก็จะได้ เก้า x คูณกับห้า สองพจน์นี้นำตัวเลขไปคูณกันก็จะได้ หนึ่งร้อยแปด มี x กี่ตัวคะ x ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง มี x สองตัวก็จะเขียน x กำลังสอง มี y แค่หนึ่งตัวก็จะเขียน y เฉยๆ บวกกับสองพจน์นี้คูณกัน เก้าคูณห้า ได้ สี่สิบห้า x มีตัวเดียวก็เขียนไปเลย ตอบ หนึ่งร้อยแปด x กำลังสอง y บวก สี่สิบห้า x ข้อสาม ข้อสาม เอกนามอยู่ข้างหลังนะคะ เราก็คูณย้อนกลับไปแบบนี้ได้เลย ดังนั้นชุดแรกก็จะได้ลบ ab คูณกับลบ ab เครื่องหมายกั้นก็จะเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนในพหุนามนะคะ แล้วก็ลบ ab คูณกับสี่ สองพจน์แรกมีลบคู่ตัวดังนั้นคำตอบจะเป็นบวกนะคะ ซึ่งครูจะไม่เขียน a รวมกันเป็นสองก็จะเขียน a กำลังสอง b มีสองตัวก็จะเขียน b กำลังสอง เครื่องหมายคั่นคือเครื่องหมายบวก สองพจน์นี้มีลบอยู่ที่ตัวดังนั้นคำตอบจะต้องติดลบ มีสี่อยู่ตัวเดียว ซึ่งค่าคงที่หน้า ab คือเลขหนึ่ง สี่คูณหนึ่งก็ได้สี่ a มีตัวเดียวก็เขียน a เฉยๆ b มีตัวเดียวก็เขียน b เฉยๆ แล้วข้อนี้จะตอบอีกแบบก็คือมีเครื่องหมายหน้าตัวเลขแค่เครื่องหมายเดียวนะคะ เรามองชุดนี้เป็นนี่แล้วก็เขียนลบได้เลย แบบนี้ ต่อไปมาดูข้อสี่ ทำเหมือนการคูณกระจายนะคะ ก็จะได้ลบ หก พี คิว คูณกับ สาม พี คั่นด้วยเครื่องหมายบวก ก็จะได้ หก พี คิว คูณกับลบ สี่ คิว ชุดแรกเช็คเครื่องหมายก่อนนะคะ มีลบอยู่ที่ตัวดังนั้น สองพจน์นี้คูณกันคำตอบจะต้องติดลบ ตัวเลขมีหกกับสามนำไปคูณกันก็จะได้ สิบแปด มี p อยู่สองตัว ก็จะตอบ p ยกกำลังสอง มี q ตัวเดียวก็จะเขียน q ไปเลย คั่นด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ ชุดหลังมีลบอยู่หนึ่งตัว คำตอบจะต้องติดลบ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ มี p หนึ่งตัวก็เขียนไปเลย มี q สองตัวก็เขียน q ยกกำลังสอง ข้อห้า เราก็จะคูณเอกนาม กระจายเข้าไปในพหุนาม ชุดแรกก็จะได้ลบ ห้า เอส ที กำลังสามคูณกับ สี่ เอส ที แล้วเราก็จะคูณกระจายไปในพจน์หลังก็จะได้ ลบ ห้า เอส ที กำลังสามคูณกับ หก s กำลังสอง t กำลังสอง สองพจน์แรก มีลบอยู่หนึ่งตัว คำตอบจะต้องติดลบ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ มี s ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง ดังนั้นมี s สองตัว คำตอบก็จะเป็น s กำลังสอง t ตรงนี้สาม ตรงนี้อีกหนึ่ง t รวมกันเป็นสี่ ก็จะตอบ t กำลังสี่ ลบ สองพจน์นี้มีลบอยู่หนึ่งตัว ดังนั้นคำตอบจะติดลบ ห้าคูณหกได้สามสิบ มี s ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกสอง s รวมกันเป็นสาม ก็จะตอบ s กำลังสาม t ตรงนี้สาม t ตรงนี้สอง ก็จะตอบ t กำลังห้า ข้อนี้ตอบอีกแบบนั่นก็คือ ถ้าจะตอบให้มีเครื่องหมายเดียวอยู่หน้าตัวเลข ลบยี่สิบ s กำลังสอง t กำลังสี่ ลบซ้อนลบจะกลายเป็นบวก เราก็จะเขียนเป็นบวก สามสิบ s กำลังสาม t ยกกำลังห้า ข้อหก เราก็จะคูณเอกนาม กระจายเข้าไป ชุดแรกก็จะได้ ลบ สาม เอ็น คูณกับ ห้า เอ็น คั่นด้วยเครื่องหมายบวก คูณกระจายเข้าไปในชุดหลังก็จะได้ สองพจน์แรก คูณกันมีลบหนึ่งตัวคำตอบจะติดลบ สามคูณห้าได้สิบห้า มี n สองตัวก็จะตอบ n ยกกำลังสอง บวกกับสองพจน์หลังคูณกันมีลบหนึ่งตัวคำตอบจะติดลบ ใส่วงเล็บกั้นเพื่อไม่ให้เครื่องหมายชนกัน ตรงนี้สาม หน้า m ตรงนี้จริงๆแล้วจะมีเลขหนึ่งที่เป็นค่าคงที่ สามคูณหนึ่งก็ได้สาม มี n หนึ่งตัวก็เขียน n เฉยๆ แล้วก็มี m สามตัวก็เขียน m กำลังสาม หรือจะเขียนใหม่ได้ว่าลบ สิบห้า n กำลังสอง ตรงนี้เรามองไปนี่เราก็เขียนลบได้เลย ลบสาม ถ้าให้เรียง m มาก่อน n เราก็เขียน m กำลังสาม n ข้อเจ็ด พหุนามนี้มีอยู่สามพจน์นะคะ เราก็จะคูณกระจายสามครั้ง มันก็จะมีอยู่สามกลุ่ม กลุ่มแรกก็จะได้ A กำลังสองคูณกับลบ A เครื่องหมายกั้นคือเครื่องหมายบวก กลุ่มที่สองก็จะเป็น สาม เอ คูณกับลบ A ลบกับ กลุ่มข้างหลังก็จะเป็น สี่ คูณกับลบ A สองลบนี้คูณกันมีลบอยู่หนึ่งตัวคำตอบจะต้องติดลบ ตัวเลขไม่มี หรือจริงๆหน้าตัวแปรมีเลขหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง A ตรงนี้สอง A ตรงนี้หนึ่ง A รวมกันเป็นสามตัวจะตอบ A ยกกำลังสาม บวกมีลบอยู่หนึ่งตัวคำตอบจะต้องติดลบใส่วงเล็บกั้นสามคูณหนึ่งก็จะได้สาม หน้า A ตรงนี้ไม่เห็นแต่ต้องรู้ว่ามีหนึ่งนะคะ A มีตรงนี้หนึ่งตรงนี้หนึ่งรวมกันเป็นสองตอบ A กำลังสองลบกับสองพจน์นี้คูณกันคำตอบจะต้องติดลบใส่วงเล็บกั้นสี่คูณหนึ่งหน้า A ก็จะได้สี่ A มีตัวเดียวก็เขียน A ไปเลย ต่อไปข้อแปดเราจะคูณเอกนามกระจายเข้าไปในวงเล็บนะคะ กลุ่มแรกก็จะได้ หก เอส ที คูณกับลบ แปด เอส กำลังสอง เครื่องหมายกั้นเป็นเครื่องหมายลบ คูณกระจายไปข้างหลังก็จะได้ หก เอส ที คูณกับ สิบ ที สองพจน์นี้คูณกันคำตอบจะติดลบเพราะมีลบอยู่หนึ่งตัว หกคูณแปดได้ สี่สิบแปด S ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สอง S มีสาม ตอบ S กำลังสาม T มีตัวเดียวก็เขียนไปเลย ลบกับหกคูณสิบก็จะได้หกสิบ S มีหนึ่งตัวก็เขียนไปเลย T ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่ง นั้นตอบ T กำลังสอง ข้อเก้า เป็นพหุนามที่มีสามชุดนะคะ แต่เอกนามอยู่ด้านขวา เราก็คูณกระจายเข้าไปได้เลย ชุดแรกก็จะเป็นลบ a กำลังสองคูณกับ หก a กำลังสอง บวกด้วย สาม บี คูณกับ หก a กำลังสอง ลบด้วย c คูณกับ หก a กำลังสอง สองคนนี้คูณกันมีลบหนึ่งตัว คำตอบก็จะติดลบ หน้า a คือเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณหกก็จะได้หก a ตรงนี้สอง ตรงนี้สอง ตอบ a ยกกำลังสี่ บวกกับสามคูณหกได้สิบแปด เราจะเรียง a ก่อนนะคะ ตรงนี้มี a สองตัว มี b หนึ่งก็จะเขียนไปเลย ลบกับหน้า c คือเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณกับหกก็จะได้หก มี c กับ a เราจะเรียง a ก่อน มี a สองตัว มี c หนึ่งตัว ข้อสิบจะเป็นตัวอย่างของการคูณ เอกนามกับเอกนามนะคะ เราก็จะไม่คูณกระจายเหมือนข้อหนึ่งถึงข้อเก้า นั่นก็คือจะจับตัวเลขคูณกันเลย ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีกี่ตัวก็นับไปเลย ซึ่งมีลบอยู่หนึ่งตัวคำตอบจะต้องติดลบ สำหรับตัวเลขนำลบหนึ่งส่วนสี่ คูณกับ ยี่สิบสี่ เราต้องมอง ยี่สิบสี่ เป็นเศษนะคะ เพราะส่วนของ ยี่สิบสี่ จริงๆแล้วคือ หนึ่ง แบบนี้ P ตรงนี้ หนึ่ง ตรงนี้ สาม นั้น P รวมกันเป็น สี่ ตอบ P ยกกำลัง สี่ Q ตรงนี้ สาม Q ตรงนี้ สาม รวมกันเป็น หก ตอบ Q ยกกำลัง หก เราจะมาตัดทอนตัวเลขต่อนะคะ เราจะใช้แม่สี่ในการตัด สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ ก็จะได้ หก ส่วน หนึ่ง หก ส่วน หนึ่ง มันก็เท่ากับ หก เราไม่นิยมเขียนตัวส่วนเวลาเป็น หนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ หก P กำลัง สี่ Q กำลัง หก พอได้ไหมคะ เวลาที่มันเป็นพหุนามที่มีหลายพจน์นั่นก็คือมีมากกว่าหนึ่งพจน์ ทุกพจน์ในพหุนามก็จะต้องถูกคูณกับเอกนามที่อยู่ข้างนอก อาจจะคูณไปทางขวาหรือคูณกระจายไปทางซ้ายก็ได้ สำหรับการคูณเอกนามกับพหุนาม สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนระวังคือ นักเรียนต้องคูณเอกนามเข้าไปในพหุนามทุกพจน์ พอคูณเข้าไปทุกพจน์เสร็จมันก็จะกลับไปเป็นการคูณเอกนามกับเอกนาม ถ้าเป็นการคูณเอกนามกับเอกนามแล้ว สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนระวังคือเครื่องหมาย ถ้ามีลบคูณกันอยู่ที่ตัวแบบนี้คำตอบจะเป็นลบ แต่ถ้าเป็นลบคูณกันสองตัวแบบนี้ก็คือคู่ตัวคำตอบจะเป็นบวก เมื่อนักเรียนเช็คเครื่องหมายเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เพียงแค่นำตัวเลขหรือค่าคงที่ไปคูณกัน ส่วนตัวแปรนั้นก็เพียงแค่นับว่าในการคูณนั้นๆมีตัวอักษรที่เหมือนกันกี่ตัว เช่น ถ้าเขียน A อยู่แบบนี้ก็คือมันมีหนึ่งตัว กับอีกหนึ่งตัวก็เป็นสองตัว ถ้าเขียนว่า t กำลังสามแบบนี้ก็แปลว่ามี t อยู่สามตัว t ตัวนี้อีกหนึ่งก็เป็นสี่ตัว แค่นั้นเอง ซึ่งเราต้องค่อยๆทำอย่างระมัดระวังนะคะ สำหรับวันนี้ครูทรายลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ